ยายบียายบีทาแป้งเล่นสงกรานต์ให้หน่อย โปะลงมาเลย โปะลงมาเลยนะ
พวงไหน ถ้าไผ
<laughs> ตาแม่ปี นั่นแหละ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 ดูเล่นสงกรานต์แล้ว นี่พี่พลอย หนูเล่นสงกรานต์แล้วหนูสงกรานต์แล้ว เอาบาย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  เอาแล้วอยู่เลยเราตกลงไปในนี้เลยเรา เอ้ย อาบน้ำแล้วนอนแล้วจะนอนแล้วค่ะตอนนี้ดูสดชื่นมากเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ย ตีกระดุมก็ได้นั่นล่ะ
เอาไหมเอาไหม
ตีกระดุมไม่ก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ตีกระดุมไม่ไม่เบิ่งเบิ่งเบิ่งตีกระดุมก่อนนะคะตีกระดุมก่อนนะคะ
โอ้ย อุ้ย เฮ้ยปิด
มาตีกระดุมก่อน ตีกระดุมก่อนนี่ เดี๋ยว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 
ไอจะพาไปหาหมอวันนี้นะคะ รอรอนาอาร์ตก่อน กับลุงวิทย์ก่อนนะคะ เออเออตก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 หนูเล่นสงกรานต์อ่ะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ก่อน ไหนปากจูปากปูปากปากหมูก่อน เออตาตา ตา เออตา เออตา ตา ดือตาตา เออเออเออตาเฉดยัง เรียกตาก่อน ตา ตาจ๋า ตาจ๋าเออ ตาจ๋าก่อน ตาจ๋า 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 ฮึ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  ฮึ nothing happening. อ้าว อ้าว ใครเนี่ย ใครเนี่ย อันนี้พี่พลอยค่ะ ทีนี้จะกินนมนอนแล้วนะ อึ๊บอึ๊บ เจี๊ยบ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  เจี๊ยบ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  มาจนใหญ่ไม่มีนม